ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผมคือเก่าคือเดิมครับผมกับ ปิ้งหมูนะครับผม แล้วก็มีปิ้งปีกไก่นะครับผม กินง่ายๆนะครับผมนะแล้วก็ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวใหม่หนึ่งหอมๆคือเก่าล่ะครับ ยังใหม่อยู่ครับช่วงเนี้ยครับพี่น้องครับมาแซ่บๆคนชนบทครับแต่ว่าก่อนอื่นคนชนบทก็ ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณกำลังใจดีๆครับ ขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทได้เด้อครับผมมาแซ่บๆคนชนบทครับ แซ่บครับพี่น้อง กินข้าวก่อนลุยงานคือเก่าคือเดิมนะครับผมกินไปน้ำกับพ่อไปน้ำครับผม บ้านเฮาอากาศหนาวแล้วเด้อครับตอนนี้ครับเย็นจ้อยๆ ขอปิ้งหมู ครับครับพี่น้องครับ ทั้งบ้านพี่น้องเนี่ยยังกินน้อครับมื้อนี้ครับ หอมขอบ คนชนบทได้ปิ้งปีกไก่นะครับผมก็ปิ้งหมูนะครับผม ถ้ามักจะชอบคนชนบทก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดแชร์คนชนบทในเด้อครับผมขอบคุณครับ <laughs> กินไปน้ำเบาไปน้ำเมื่อเก่าแหละครับเข่าเต็มปากอยู่ <laughs> ขอโทษขออภัยครับผม <laughs> น้องครับ บรรยากาศแจ่มใสครับมื้อนี้ครับ ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะครับผมช่วงนี้ครับพี่น้องครับ ซึ่งของคนชนบทก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ของพี่น้องเป็นไงน้อครับเสร็จเรียบร้อยยังน้อครับผมขึ้นเล้าขึ้นบ้านยังน้อครับ เอาข้าวขึ้นเล้าเอาข้าวยังนี่มันม่วนแท้ๆเด้อครับพี่น้อง <laughs> คิดถึงสมัยรุ่นๆครับ <laughs> เหล้าไหไก่โตพุ่นล่ะครับผม แซ่บครับพี่น้อง ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณกำลังใจดีๆครับขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ